สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็มีข่าวของโค้ช ไอ บี เค Altai นะคะ ซึ่งเป็นโค้ชของต้นสังกัดของทีมที่พรพรรณเกิดปราดไปเล่นให้ในลีกเกาหลีใต้นั่นเองค่ะ ซึ่งโค้ชนะคะสั่งพรพรรณเลยว่าให้ลดสปีดการเซตบอลลงนะคะ เพราะว่าเพื่อนในทีมเนี่ยตามเธอไม่ทัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ซึ่ง ไอ บี เค อันไทเนี่ย ทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเนี่ยนะคะ ได้พ่ายแพ้ให้กับทีม เจ เอส Caltex ไปแบบสุดมันเลยค่ะ หนึ่งต่อสาม เซตด้วยกัน ด้วยสกอร์ ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบห้า ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมของชมพู่พรพรรณนะคะ ไอ บี เค เนี่ย แข่ง สาม นัด แพ้ สาม นัด มี ศูนย์ คะแนนค่ะ จบอันดับบ๊วยของตาราง ก่อนเริ่มเกมนะคะ คิมโฮซุน เฮดโค้ชของ ไอ บี เค อันไทเนี่ย ได้เปิดเผยว่าพรพรรณเนี่ย แทบไม่มีเวลาปรับตัวกับทีมเลยนะคะ เธอเนี่ยเป็นมือเซตสไตล์เซตเร็ว เหมือนกับที่เล่นกับทีมชาติไทย แต่นักกีฬาของเราเนี่ยปรับตัวตามเธอไม่ทัน ตอนนี้เราจึงพยายามกำชับให้เธอเล่นช้าลงหน่อย เราต้องทำการบ้านเรื่องนี้ให้หนักๆ จริงๆแล้วคิมฮาคยองนะคะ จะต้องเข้ามาทำหน้าที่แทน แต่น่าเสียดายค่ะ ที่เธอเนี่ยเล่นไม่ได้ คิมฮาคยองนะคะ ก็เป็นมือเซตอีกคนหนึ่งของทีม ไอ บี เค อันไทนั่นเองค่ะ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของคิมฮาคยองนะคะ คาดว่าเธอน่าจะกลับมาเล่นได้ในสุดสัปดาห์นี้ นี่นะคะก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโค้ชนะคะ ที่ออกมาพูดถึงพรพรรณในการเล่นลีกเกาหลีใต้ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าโค้ชเนี่ยมองว่าพรพรรณเนี่ยเล่นบอลในจังหวะที่เร็วเกินไปนะ ทำให้ลูกทีมหรือว่าตัวตบในทีมแต่ละคนเนี่ยตามบอลเธอไม่ทัน จังหวะการทำแต้มมันก็เลยผิดเพี้ยนไป อย่างไรก็ตามนะคะ ก่อนฤดูกาลโค้ชคิมโฮซุนเนี่ยเคยได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่าจะปล่อยให้พรพรรณเนี่ยเล่นในสไตล์ที่ถนัดนะคะ แต่หลังจาก สาม นัดผ่านไปแล้วเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนแผนค่ะ เพราะว่าผู้เล่นในทีมเนี่ยเล่นเร็วตามพรพรรณไม่ทันจริงๆ ถ้าถามแอดนะคะในกรณีนี้เนี่ยไหนๆโค้ชเนี่ยก็ได้มีการพูดแล้วว่าให้พรพรรณเนี่ยเล่นตามสไตล์ของตัวเองได้เลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่เป็นไปอย่างที่พูดไว้ มันก็เหมือนไม่รักษาคำพูดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนบอกเองว่าให้พรพรรณเล่นตามสไตล์ตัวเองได้เลย สิ่งที่จะต้องปรับเนี่ยควรจะต้องไปปรับตัวตบนะคะไม่ใช่ปรับตัวเซตแต่อย่างไรก็ดีค่ะการปรับตัวเซตเนี่ยมันง่ายกว่าอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าโค้ชไม่ได้เคยออกมาพูดไว้ว่าจะปล่อยให้พรพรรณเล่นในตามสไตล์ของพรพรรณถนัดพรพรรณก็คงจะไม่ได้เซตบอลไวแบบนี้นะคะจริงๆเจตนาของพรพรรณเองเนี่ยการที่เซตบอลไวขึ้นก็จะช่วยให้ทีมเนี่ยทำแต้มได้เร็วขึ้นสไตล์การเล่นแบบนี้ก็จะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเกิดขึ้นจากการซ้อมกันอย่างหนักนะคะแต่เท่าที่แอดดูผลงานนะคะก็พรพรรณเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะคะไม่ได้เลวร้ายอะไรนะคะคิดว่าหลักๆแล้วที่ควรเปลี่ยนในทีมอ่ะก็ควรจะเป็นตัวตบมากกว่าแล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับข่าวนี้บ้างยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยนะคะแต่ต้องแสดงความคิดเห็นกันอย่างสุภาพนะไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะคะและก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีค่ะ